สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ก็กลับมาเจอกันนะครับในวิชาดนตรีนะครับ
ดนตรี
ในครั้งที่แล้วที่เด็กๆได้เรียนไปเรียนกับใครจำได้ไหมเอ่ยคุณครู
ครูจิ
จิ๋
๋
ว
ว
สำหรับวันนี้นะครับก็มาเจอเพิ่มอีกสองท่านก็คือคุณครูไม้นะครับ แล้วก็คุณครู
ครูหวานค่ะ
จำได้ไหมครับครูจิ๋วครูไม้แล้วก็ครูหวานนะครับ พวกเราทั้งสามคนเนี้ยอยู่ที่ วิทยาเขตบางนานะครับ แล้วก็เซฮายกับเด็กๆที่หัวหมากด้วยนะครับ คุณครูมาจะสอนในวิชาดนตรีไทย เราทราบอยู่แล้วว่าคุณครูจิ๋วสอนในวิชาดนตรีสากล และคุณครูหวานสอนในวิชานาฏศิลป์นั่นเองนะครับอ่ะในครั้งที่แล้วแอบได้ยินมาว่าเด็กๆเรียนในเรื่องราวของการแต่งเพลง
แต่ง
ใช่ เรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่าในเรื่องของการแต่งเพลง
อ่ายังจำได้ไหมครับที่ครูจิ๋วยกตัวอย่างเพลง Happy Birthday ใช่ไหมแล้วเราก็มาแต่งกันเป็นเพลงต้นไม้
ใช่
เดี๋ยวเรามาร้องเพลง
ใช่
Happy Birthday รอบนึง แล้วก็เพลงต้นไม้รอบนึงแบบต่อกันเลยเนาะครูไม้เนาะ
ได้ครับ
พอจบ Happy Birthday แล้วเราก็นี่ต้นไม้เลยเนาะอ่า
ได้
ได้
โอเค พร้อมนะครับหนึ่งสองพร้อมไป
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
นี่ต้นไม้
มีต้นไม้ให้ร่มเงา นั่นต้นไม้ให้ร่มเงา มาเถอะนะมามาช่วยกันปลูกโลกเราจะสวยงา
อ่าโอเคครับนี่ก็เป็นเพลงที่ครูจิ๋วเนี่ยได้แต่งแล้วก็ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูใช่ไหมแต่ว่าเด็กๆก็จะมีเพลงของตัวเองเนาะ
ม ใช่
ในที่นี้เราเอ่อเรียนกันอย่างนี้เราใช้เพลงของครูจิ๋วก่อนแต่เวลาเด็กๆทำเราก็จะใช้เพลงของที่เด็กๆแต่งขึ้นเองเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยววันนี้ครูไมค์เห็นไหมที่ครูจิ๋วบอกตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วว่าเดี๋ยววันนี้ครูไมค์จะมีคุณครูมานะครับก็วันนี้ครูไมค์จะมาสอนพวกเราว่าเราจะเอาเพลงไปทำอะไรกัน
อ่ะ ใช่ บทเพลงที่เด็กๆแต่งมา เราพับใส่กระเป๋าไว้ก่อนเนาะ ในวันนี้เราจะพูดถึงบทเพลงต้นไม้ ที่ในสัปในครั้งที่แล้วที่ครูจิ๋วได้สอนร้องไป
ใช่
ก็คือใช้ทำนอง Happy Birthday นี่เองนะครับ เราจะเอาเพลงพวกนี้มาใส่ท่าทาง ซึ่งเราเรียกว่า
การใช้การเคาะจังหวะจากร่างกายนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า
ใช่การเคาะจังหวะ
body percussion ก็ได้นะครับ
ใช่ เราเรียก Body Percussion นะครับ
ในจริงๆแล้วคอนเซปต์ของของของเรื่องนี้คือสอนให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักของเรื่องจังหวะ
ใช
เพราะในเพลง่เนี่ยในเพลงทุกเพลงมันก็จะมีจังหวะของมันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาใส่จังหวะลงไปในบทเพลงนะครับ
ใช่ครับ อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องจังหวะครูจิ๋ว จังหวะในโลกนี้มีล้านแปดพันจังหวะเลยใช่ไหมครับ
เยอะมากเลย
มันเยอะแยะมากเลย อย่างเช่น ถ้าคุณครูสั่งให้เราปรบมือเป็นจังหวะช้าๆ เราก็จะค่อยๆปรบใช่ไหมครับ จังหวะช้า
อืม
ถ้าคุณครูบอกให้พวกเราปรบจังหวะเร็วเอาครูหวานปรบสิครับ จังหวะเร็วครูหวานเป็นแบบนี้ จังหวะเร็วของครูไมค์คือแบบนี้ ก็ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วจังหวะในโลกใบนี้จะมีความแตกต่างกันเยอะเลย มันอยู่ที่การกำหนดของแต่ละบทเพลงนั้นๆ บทเพลงนี้ๆว่าใช้จังหวะสลับไหน ใช้จังหวะเท่าไหร่นั่นเองนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องจังหวะ เราสามารถสร้างจังหวะได้ตัวเองไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเกิดมาพร้อมกับเครื่องดนตรีนะ
ใช่
ใช่ไหมที่ติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิดก็คือเรื่องอันแรกเลยก็คือเสียงร้องใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างที่สองก็คือนี่เลยส่วนต่างๆร่างกายไม่ว่าจะเป็นการอะไรคุณไมค์ ปรบมือเอออย่างที่เราทำใช่ไหมเวลาร้องเพลงอ่ะนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวเออเห็นไหมครับเนี่ยยกตัวอย่างใช่ไหมเราก็สามารถใช้เครื่องดนตรีเนี่ยนะจริงๆแล้วถ้าเปรียบได้ก็เหมือนกลองเนาะใช่ไหมคุณไมค์คุณหวานเนาะเปรียบ
ปรบมือใช่ อ่า ใช่ครับ
ใช่
เหมือนกลองเรามีกลองอยู่ที่ตัวเราเลยนะครับ
ถ้าเราไม่ปรบมือแล้วครูจิ๋วร้องเพลงเดิม จะทำอย่างอื่นได้ไหมครับ
เออนั่นน่ะสิหวานคิดว่าทำท่าอื่นได้ไหมถ้าไม่ปรบมือ
ตรงนี้ได้ไหมคะ
เออไหนลองซิลองซิ
ตบไหล่ตัวเอง
อ่ะเด็กๆลองทำทำทำท่าเดียวกับครูหวานนะพร้อมเพลงเดิมนะลูกพร้อมไปนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวเออก็ได้นะก็ได้นะ
แมว แมวแมว
ใช่เท่ากับว่าทุกส่วนในร่างกายของเราอ่ะสามารถสร้างจังหวะ
เออ สร้างจังหวะเนาะ
สร้างบทเพลงขึ้นมาได้หมดเลย
อืม ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวเรามาลองลองสักเพลงไหมครูไมค์หรือว่าเอาเพลงที่เอาเพลงอื่นก่อนดีกว่าเนาะลองเพลงเพลงอื่นบางทีเด็กๆอาจจะงงอ้าวถ้าอย่างนี้หนูใช้ได้เฉพาะเพลงที่ครูจิ๋วแต่งหรือเปล่า
อ่ะเพลงอื่นก่อนดีกว่า อ่าใช่
ใช้ได้เฉพาะเพลงที่หนูแต่งเองหรือเปล่างั้นเราลองมายกตัวอย่างเพลงอื่นบ้างครูไมค์ว่าเพลงอะไรดีครับ
เอาเพลงลอยกระทงไหมครับ
เออ
เด็กๆทุกคนและคุณครูทุกคนก็ร้องกันได้เนาะแล้วก็
เพลงลอยกระทงเนาะ
คุ้นเคยกับทำนองนั่นเองเพลงลอยกระทงจัดวันไหนส่วนมากเขาจะเขาจะเล่นกันวันไหนนึกออกไหม
อืม วันสงกรานต์แน่เลย
วันสงกรานต์หรือเปล่า
ใช่ไหมวันสงกรานต์เนาะไม่ใช่นะก็ต้องเป็นวันลอยกระทงใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นเรามากำหนดก่อนดีกว่าในตอนนี้เรามากำหนดก่อนว่าไอ้วันลอยกระทงไอ้เพลงลอยกระทงของเราเนี่ยจะใช้การเคาะจังหวะโดยการทำไงดี
ตก ยังไงใช่ไหมครับ
ตรงนี้ค่ะคุณไมค์
อืม
ถ้าปรบมือเนี่ยมันเชยไปแล้วใช่ไหมครับ
อืมเนาะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวครูไมค์ครูหวานจะปรบมือกัน
โอ
และอีมือฝั่งนี้ครูไมค์ครูหวานจะตบไหล่เออ
้ เออลองดูนะลองดูนะ
เด็กๆถ้าเกิดอยู่ที่บ้านแล้วอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรืออยู่คุณคุณตาคุณยายก็สามารถเอามาช่วยกันทำตามเพลง
นี้นะคะ
อืม
ครูหวานกับครูไม้ได้เลยในเพลงลอย
ลอย
ลอย
กระทง
กระทงอ่าเดี๋ยว
กระทง
อ่ะลองดูเนาะ
เดี๋ยวครูจิ๋วเล่นเล่นดนตรีแล้วกันเนาะโอเคหนึ่งสองพร้อมไปวัน
ใช่ครับ เพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยล ลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ อ่าเห็นไหมปรบมือตัวเองหน่อยเร็ว
โอ้เก่งมากเลยครับ นะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าทุกส่วนในร่างกายจะเล่นคนเดียวหรือจะเล่นหลายคนจริงๆพวกเราเล่นกันสามคนก็ได้นะเติมทำเป็นวงกลมแบบนี้ใช่ก็จะเป็นสามคน
ใช่ไหมครับแต่คุณจิ๋วก็จะเล่นเปียโนไม่ได้เนาะ
ทุกส่วนสามารถสร้างจังหวะได้หมดเลย
แล้วครูไมค์ครับแล้วอย่างนี้เราถ้าเราปรบมือก็ได้
อ่า
ตบปรบไหล่แบบที่หวานบอกก็ได้
ใช่ครับ
ปรบด้วยกันกับเพื่อนก็ได้
ใช่
แล้วถ้าในเพลงเดียวกันเนี่ย
เราทำหลายๆท่าเลยใช่ไหม
หลายๆท่ารวมกันได้ไหม
มันได้อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนคิดท่าเองแล้วก็สามารถทำตรงนู้นก็ได้ทำตรงนี้ก็ได้ทำตรงนั้นก็ได้ทำได้ทุกที่เลย
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาใช้ท่าที่เราตกลงร่วมกันก่อน
อ่ะ
เนาะทุกคนจะได้เหมือนกันดีไหม
ได้
อ่าอันแรกอะไรดีครับ
เอาเริ่มเป็นท่า basic เลยไหมครับ
basic ก่อน
ปรบมือท่า basic ของเรานี่แหละ
ปรบมือ
อ่ะท่าที่สองเป็นท่าตบไหล่แล้วกันเนาะไหล่ตัวเอง เนาะท่าที่สาม ตบตักแล้วกัน
ตบตัก
ตบตักตัวเองอ่ะกี่ท่าแล้วครับสามท่า
สามท่าแล้วใช่ไหม
มาทวนหน่อยท่าแรกคือท่าไหนปรบมือท่าที่สองคือตบไหล่ตัวเองท่าที่สาม
ปรบ
ตบขา
ตักนะหน้าขาตัวเองงั้นเอาเป็นเพลงลองเป็นเพลง Happy Birthday ไหม
ได้ครับ
เออลองเป็นเพลง Happy Birthday เนาะอ่ะโอเค
แล้วจะเปลี่ยนตอนไหนเอาอย่างนี้ดีกว่า ทุกครูหวานจะเป็นคนทำท่าเรื่อยๆตามที่ครูไม้บอกให้พอครูไม้บอกเปลี่ยนครูหวานก็เปลี่ยนมาเป็นตำแหน่งต่อไปถ้าครูไม้บอกเปลี่ยนก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็นตำแหน่งต่อไปครูไม้จะเป็นคนกำหนดเองว่าให้เปลี่ยนตอนไหนโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะช่วยกันร้องไปพร้อมๆกันเพลง Happy Birthday นะครับ
โอเคครับเตรียมพร้อมไป
เปลี่ยน
Happy birthday
เปลี่ยน
Happy birthday to you
อ่า จบแล้วมาถึงรอบเดียว
โอเค
เห็นไหมล่ะทุกคนสามารถสร้างจังหวะได้ตั้งสามรูปแบบนะครับทั้งตบมือตบไหล่ตบตักตัวเอง แต่ว่าก็ยังมีการสร้างจังหวะแบบอื่นใช่ไหมครับใช่เมื่อกี้เราเราใช้ทั้งหมดสามท่าไปเราลองมาเข้าบทเพลงกันดีกว่าเป็นบทเพลงต้นไม้เนาะครับแต่ว่าเพลงต้นไม้มีทั้งหมดกี่บรรทัดมีกี่ท่อนคุณจิ๋ว
ทั้งหมดเด็กๆจำได้ไหม
จำได้ไหมเด็ก
กี่ท่อนครับ
มีสามไหมคะ
มี สี่ท่อนนะครับสี่ท่อนใช่ไหมที่คุณจิ๋วลองตัดตามวิดีโอที่แล้วเนาะค่อยๆตัดออกให้ดูมีสี่ท่อนเพราะฉะนั้นเอาท่อนแรกเพลงต้นไม้นี่ต้นไม้ให้ร่มเงาเอาปรบมือธรรมดานี่ต้นไม้ให้ร่มเงา อ่าแล้วท่าที่สองพอท่อนที่สองก็เปลี่ยนมาท่าที่สองมีต้นไม้ให้
น
ให้ลมเงา
ร่มเงา พอมาท่อนที่สามมาเถอะนาให้ตีหน้าขามาเถอะนามามาช่วยกันปลูกท่าสุดท้ายท่อนสุดท้ายก็กลับมาท่าแรกโลกของเราจะสวยงามโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมดนตรีดูนะครับ
ช่วยกันร้องด้วยนะเด็ก
นะท่อนที่หนึ่งก็เปลี่ยนท่าไปตามแต่ละท่อนเนาะหนึ่งสองพร้อมไป
ๆมีต้นไม้ให้ร่มเงา นั่นต้นไม้ให้ร่มเงา มาเถิดนะมามาช่วยกันปลูกโลกเราจะสวยงาม
โอเค
ทุกคนก็ทำได้เราใช้ท่าไปทั้งหมดสี่ท่า
สาม
สาม
อ้าว
ท่า
ท่าเออสามท่าแล้วก็ย้อนกลับมาท่าแรกใช่ไหมครับ
สามท่า ใช่กลับมาท่าแรกเพราะว่าเพลงมันมีทั้งหมดสี่
สี่ท่อน
สี่ท่อนนั่นเองนะครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราเรามีอีกหลายท่านะส่วนไหนที่เป็นส่วนเอามาอย่างนี้ได้หมดเลยแต่ว่าไม่ใช่ว่าพอเลือกหัวแล้วก็ตีซะแรงเลยนะเจ็บแย่เลยใช่ไหมครับถ้าอยากเราเลือกหัวก็อาจจะเป็นเบาๆแตะเบาๆเนาะ
ใช่ ใช
มีต้นไม้ให้ร่มเงาเนี่ยเบาๆนะครับ
่
ตามแขนเหมือนกันโอ้ไม่ต้องตีผัวผัวแรงนะเจ็บแย่เลยนะ
แดงแน่นอน
ตีเพื่อนได้ไหมตีได้เพื่อนวงข้างแต่เราต้องบอกเพื่อนก่อนนะ
เออ ตีได้เออ เออแต่แตะแตะหน่อยแตะแตะ
จะตี
แตะแตะนะคะ
ไม่ใช่ว่า ฟาดเพื่อนซะร้องไห้กันหมดเลยนะ แล้วก็ เนี่ยก็เอาเนี้ยอย่างเงี้ยครับทำเหมือนที่ครูจิ๋วครูไมค์ครูหวานทำให้ดูก็คือเราก็ไปคิดท่าทางใช่ไหมครับพอคิดท่าทางเสร็จเราก็เอามาใส่กับเพลงเรานะครับใส่กับเพลงเรา
ใช่ครับ
ลองใส่ดูก่อนว่าเออมันโอเคไหมถ้ามันยังไม่โอเคก็ค่อยๆปรับไปใช่ไหมครับแล้วค่อยค่อยอัดวิดีโอส่งครูจิ๋วคืนมานะ
อ่ะเดี๋ยวครูไมค์กับครูหวานจะลองทำท่าทางแบบเยอะๆในบทเพลงนี้ให้เด็กๆดู
อืม
ได้ค่ะ
ว่า มันสามารถเข้ากันได้ไหมอ่ะเดี๋ยวครูไมค์กับครูหวานจะอธิบายให้ฟังนิดนึงก่อนว่ามันมีท่าอะไรบ้างที่จะใส่ในบทเพลงต้นไม้แต่เด็กๆดูเป็นตัวอย่างก็ได้ท่าแรกของคุณครูก็จะเป็น นี่ต้นไม้ให้
มีต้นไม้ให้
ลมเงา
ลม
ลมเงา
เงา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
อ่ะ
อ่า
เป็นการทวนกันไปในตัวนะครับคุณครูก็งงนะครับอ่ะก็คือข้างละสอง
มีต้นไม
นี่ต้นไม้
้
ให้
ให้ลมเงา
ลม เงาวรรควรรคต่อไปก็จะเหมือนเดิมเป็นบ้านร่มเงาเป็นบ้านวรรค
โอ้ โอ้
อ๋อ
ต่อไปคือ นั่นต้นไม้ให้
ต้นไม้ ให้ร่มเงา
ลม เงาใช่ไหมครับต่อไปวรรคที่สามก็คือ ตบที่ตักตัวเองครูหวานมาเถิดนะมามาช่วยกันปลูก
ท่อนต่อไป
เอ๊ะมันง่ายไปจังเลยครูไม้ขอเพิ่มหน่อยดีกว่าเป็นมาเถิดนาตรงนี้ก่อน
โอเคค่ะได้
อ่ะครูไม้จะเพิ่มนะแล้ว
โอเคค่ะ
อ๋อ
ค่อยลงมาข้างล่างเป็นตรงมาช่วยกันปลูกได้เนาะ
ได้ ค่ะ ได้ค่ะ
มาเถิดนะ
มาเถอะนะมา
มามาช่วยกันปลูกเออ
มาช่วยกัน โอเค แบบนี้ใช่ไหมคะ
วรรคต่อไปสุดท้ายคือโลกของเรา โลกของเราน่ะ
โลกของเรา
ให้มาตบตรงนี้เป็นคำว่าเรา แต่โลกเนี่ยให้เอามือลง โลกของเรา ได้ไหมครับ
โอเค
ดูใหม่นะ
ได้
โลกของเราจะสวยงาม
งามตกตรงกลางนะคะ
ใช่ตบตรงกลางสุดท้ายโลกของเราใหม่หนึ่งสองสามโลกของเรา
โลกของเรา
จะสวยงามอ่ะคงจะได้เนาะตั้งแต่แรกนะ
โอเค ได้ค่ะ
อยากเข้าบทเพลงเลยไหม
ทบทวนอีกสักรอบไหม
อ่ะ
ได้ค่ะได้
อ่ะทบทวนเบาๆก่อนเนาะ
ทบทวนอีกรอบนะอ่ะเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำพร้อมดนตรีเนาะ
ได้
ใช่ครับหนึ่ง
อ่ะ ทุกคนเตรียมตัวพร้อมไป
ครับ มีต้นไม
มีต้นไม้
้
ให้
ให้
ร่ม
ร่มเงาอ้าวนั่นต้นไม้ให้
นั่นต้นไม้ให้ร่ม
ร่มเงาอ้าวมาเถิดนะมามาช่วยกันปลูกอ้าวโลกของเรา
จะ
จะสวยงาม
สวยงาม ได้ค่ะโอเค
เออพอจำได้ไหมครับเด็กๆเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันช้าๆก่อนนะครับอ่ะลองดูเตรียมนะพร้อมไป
มีต้นไม้ให้ร่มเงาอ้าวนั่นต้นไม้ให้ร่มเงาอ้าวมาเถิดนะมามาช่วยกันปลูกโลกของเราจะสวยงาม
โอ
เก่ง้มากเด็กๆคงทำตามได้เยอะครูหวานก็แอบกระซิบมาว่าอยากเพิ่มโจทย์ให้มันเร็วขึ้นครูจิ๋ว
โอ้ เร็วขึ้นนะ
ดูซิว่าครูไม่ครูหวานใครจะทำผิด
โอ้มาลองดูลองดูอ่ะเร็วขึ้นนิดนึงก่อนเนาะทีละนิดก่อน
อ่ะได้ได้ครับ
พร้อม
ได้ค่ะ
พร้อมไป
มีต้นไม้ให้ร่มเงาเอ้านั่นต้นไม้ให้ร่มเงาเอ้ามาเถิดนะมามาช่วยกันปลูกเอ้าโลกของเราจะสวยงาม
ให้
โอ้ทำทันไหมครับทำทันไหม
เก่งมาก
คราวนี้ลอง
เร็วกว่านี้อีกไหมคะ
ลองเร็วแบบครูจิ๋วไปเลยอ่ะลองดูสิแอบเดี๋ยวดูนะว่าครูหวานครูไมค์จะทำทันไหมเนาะหนึ่งสองพร้อมไป
ให้ร่มเงาเอ้านั่นต้นไม้ให้ร่มเงาเอ้ามาเถิดนะมามาช่วยกันปลูกโลกของเราจะสวยงาม
โอ้
อ่า
เปียโนก็เกือบจะเล่นไม่ทันด้วยเลยเนี่ย
ใครผิดคะ
อ่ะก็คุณครูแล้วก็ได้ทำท่าทางตัวอย่างการตบจังหวะตามร่างกายของเราให้กับเด็กๆได้ดูแล้วโจทย์ต่อไปคือเด็กๆคือต้องได้คิดใส่ท่าทางการตบจังหวะกับบทเพลงที่ตัวเองแต่งขึ้นมานะครับแล้วก็ซ้อมให้คล่องเลยแล้วก็อัดวิดีโอ
อืม
เป็นท่าใช่ไหมคะ
ส่ง ใช่ครับ
อ่าแต่ว่า
อ๋อ
งานนี้มีข่าวดี
ว่าไงครับคุณจิ๋ว
เพราะว่าไม่ต้องอัดวิดีโอส่งครูจิ๋วไม่ต้องอัดวิดีโอส่งกลับมา
อ้าว
ให้ทำไงคะครูจิ๋ว
เออเป็นข่าวดีใช่ไหม แต่ต้องอัดวิดีโอ
<laughs>
การร้องเพลงที่ตัวเองแต่งพร้อมประกอบท่าทางนะ แล้วโพสต์ลงไปใน Facebook ของคุณพ่อคุณแม่
โอ้
แล้ว Copy Link ส่งมาให้ครูจิ๋ว อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตั้งใจแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่ามันสู่สาธารณะแล้ว ใน Facebook ของคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไง
ใช่
ใครมาดูก็ได้ ใครที่เป็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่มาดูก็ได้ แต่ที่สำคัญลิงก์ที่ส่งเข้ามาเนี่ย ก็ต้องให้คุณครูจิ๋วครูไมค์ครูหวานดูได้ด้วยนะ ให้ครูติดูได้ด้วยนะครับ เนาะแล้วที่สำคัญครูจิ๋วขอเน้นย้ำนิดนึงเหมือนกับที่ครูจิ๋วพูดไปในเทปก่อนเลยว่า เอ่อดนตรีไม่มีคำว่าถูกผิดนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่มีคำว่าถูกผิด เพราะเราไม่ได้ทำข้อสอบ ดนตรีคือความคิดสร้างสรรค์ ดนตรีคือจินตนาการ คือศิลปะ คือความสุนทรียะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอาย ทำมันออกมาทำมันอย่างมีความสุข นักเรียนดูสิครับครูจิ๋วโตขนาดนี้ครูไมค์ครูหวานก็โตขนาดนี้ ยังเห็นไหมยังมาทำท่าไม่ต้องอายครับ เราไม่ได้ทำอะไรที่ผิดเลยนะนี่เป็นการแสดงออกในทางที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมคุณครูนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ การแสดงออกในทางที่ที่เหมาะสมอย่างเงี้ยไม่ต้องอายครับนะครับ เพราะฉะนั้นทำแล้วมั่นใจว่านั่นคือผลงานของเรา แล้วที่สำคัญคือนั่นคือชิ้นเดียวในโลก จริงไหม
ใช่
เดียวเลย
ครับเราไม่ได้
เพราะเรา
ใช่
ขโมยของใคร
แต่งเองใช่
ค่ะเราแต่งเอง
ถ้าเออเนื้อร้องเราก็แต่งเองท่าทางเราก็แต่งเอง
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่เป็นยูนิคมากเลยเป็นเป็นอันเดียวในโลก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมั่นใจ ทุกคนต้องภูมิใจแล้วก็ทำมันให้เต็มที่นะครับ เอ่องานศิลปะเนี่ยไม่มีคำว่าไม่สวยนะครับ ไม่มีคำว่าไม่สวยเนาะก็ น่าจะวันนี้น่าจะเหมาะสมแล้วนะครับ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ครูจิ๋วครูไมค์ครูหวานเนี่ยก็คิดว่าทุกคนเนี่ยได้คอนเซ็ปต์ที่ที่ดีมากเลย
อยาก อยากไปซ้อมแล้ว
แล้วก็คงโอ้โห
อยากคิดท่าแล้ว
มีความคิดแบบฉันจะต้อง เนาะแต่ครูจิ๋วขอนิดนึง อย่าลืมที่สำคัญก็คือต้องโพสต์ลง Facebook แล้วก็ก๊อปลิงก์ส่งมานะครับ ส่งมาในงานปกติเลยแล้วเดี๋ยวคุณครูของแต่ละคนก็จะจะตรวจดูด้วยนะครับ
โอเค
โอเค งั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเผื่อเราจะได้เจอกันที่รามหนึ่งนะครับนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ